จากอนาล็อกมาเป็นดิจิตอลเนี่ยเป็นยุคหนึ่งที่เราเปลี่ยนผ่านประมาณ สิบถึงยี่สิบ ปี จากดิจิตอลเนี่ยไปยุคต่อไปใครรู้บ้างครับว่ามันคือยุคอะไร
Facebook เตรียมจะออกสกุลเงินของตัวเองที่สามารถจับจ่ายใช้สอยได้บนโลกเสมือนนี้ เอาแล้วสิ เอาแล้วสิ
หนังสือพิมพ์ไปแล้วนะครับนิตยสารไปแล้วคือ คือมันไม่มีทางเลือกอะถ้าไม่เปลี่ยนก็คือไม่มี
ในการจัดประชุมในวันนี้นะคะ ก็จะมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับความตระหนักความท้าทายผลกระทบที่เกิดขึ้นในระบบการศึกษาในยุคปัจจุบัน เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นปัญหาอุปสรรคและตัวอย่างความสำเร็จนะคะ แล้วก็เพื่อระดมความคิดเห็นในการจัดทำข้อเสนอดังกล่าว
จากสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ความเจริญก้าวหน้าทางด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในยุค Digital Transformation จึงเป็นทั้งโอกาสและอุปสรรคในการจัดการศึกษา ในประเทศที่มีความพร้อม และได้เตรียมตัวรองรับการเปลี่ยนแปลงต่างๆ สามารถนำไปประยุกต์ใช้เพื่อให้การศึกษาเกิดการพัฒนาอย่างก้าวกระโดด และส่งเสริมคุณภาพการศึกษาให้เพิ่มมากขึ้น
ในวงการศึกษาเนี่ยถ้าเป็น Digital Transformation หรือโรงเรียนเนี่ยหรือการศึกษาก็หมายความว่าการรับเอา Digital Technology มาใช้นะครับในทั้งระบบ มันมีทางโน้มอะไรบ้างที่เกี่ยวกับ Digital Transformation ในอนาคตข้างหน้า สมมุติว่าเซละสิบปี ที่มันเกี่ยวพันเฉพาะการศึกษานะครับ อันแรกก็คือ improve accessibility คนพิการที่ไม่สามารถเข้าถึงได้ในในรูปแบบเก่านะครับ อย่างเช่นออทิสติกหรือว่าคนที่อ่านตัวหนังสือมัน scramble มีสมองที่ดีแต่ว่าอ่านไม่ได้ มันก็มีซอฟต์แวร์โปรแกรมที่ทำให้คนเหล่านี้เข้าใจได้มากยิ่งขึ้นทำให้ accessibility มันดีขึ้น อันที่ สอง ก็คือ personalized learning นะครับ เทคโนโลยีที่ทำให้เกิดการเรียนรู้โดยตนเองมากขึ้น อันที่ สาม ก็คือ virtual reality ที่ทำให้เหมือนกับเสมือนจริงนะฮะในสถานการณ์จำลองการเรียนรู้ต่างๆ สามารถเรียนรู้สถานการณ์ที่ตัวเองยังไม่เคยพบแต่ว่าเตรียมตัวได้นะครับ อันที่ สี่ ก็คือ cloud based learning opportunity นะครับ ก็คือการใช้ข้อมูลที่ไปเก็บไว้บน cloud มั่นใจได้ว่ามันไม่หายไปไหน ใช้พร้อมกันได้เวลาสอบนะครับ โดยใช้ cloud เนี่ยข้อสอบอยู่บน cloud ทุกคนก็สอบพร้อมๆกันทำไปครึ่งแล้วเครื่อง crash นะครับ ไม่มีปัญหาครับ ความปลอดภัยก็มี แล้วก็ทำให้คนจำนวนมากได้สามารถใช้แอปพลิเคชันในเวลาเดียวกันได้มากๆนะอันที่ ห้า ก็คือ ไอ โอ ที นะครับ ก็เป็น Internet of Things ที่จะทำให้สิ่งแวดล้อมของโรงเรียนเนี่ยมันเหมาะสมต่อการเรียนรู้มากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ว่าเรื่องของความปลอดภัยไม่ว่าเรื่องการส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยการเอาเซนเซอร์หรือซอฟต์แวร์เนี่ยมาโยงถึงกันเป็น network นะครับ แล้วก็มีข้อมูลที่เข้ามาสู่เครื่องแล็ปท็อปหรือคอมพิวเตอร์ที่เข้ามาเพื่อนำไปใช้วิเคราะห์ หรือว่าเอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้ ในเรื่องของ security ของ Digital นะครับ device ในทุกลักษณะเลย ให้มันปลอดภัยสามารถใช้ได้ไม่มีใครแฮ็กเอาไปได้แอปพลิเคชันอันหนึ่งเป็น management system อันหนึ่งเนี่ยก็ไม่มีใครสามารถแย่งเอาไปได้ หรือว่าใครก็ไปแฮ็กหรือมาใส่ malware เครื่องของเราได้นะฮะอันที่ เจ็ด ก็คือ teaching ความเป็น digital citizenship ให้กับคนนะครับ เทคโนโลยีตัวนี้ที่เกิดขึ้นแล้วสุดท้ายคือ big data นะฮะผมคิดว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นสิ่งเขาเรียกว่าเป็น black swan นะครับที่จุดการเปลี่ยนแปลงของ digital transformation การศึกษาครั้งใหญ่เลย Digital Transformation เนี่ยต้องเป็นประโยชน์นะครับ มันไม่ใช่เป็นกระแสนะครับ
สภาการศึกษาเราเนี่ยเราเห็นความสำคัญของการศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เราอยากฟังเสียงของผู้คนต่างๆ เพื่อมาทำเรื่องนโยบาย มาทำเรื่องการเปลี่ยนแปลงนะครับ เราต้องฟังให้มาก เราต้องหาจุดที่เราจะขับเคลื่อนให้ได้ ตอนนี้ทุกๆประเทศเลยนะครับ ในอาเซียนของเราหรือทั่วโลกเนี่ยกำลังจะดูว่า Digital Transformation จะมาช่วยวงการของการศึกษาได้ยังไงบ้าง
ความรู้อะนะฮะ สำคัญ แต่ ต้องมาหลังจากที่โครงสร้างหรือความคิดทั้งจิตใจทั้งปัญญาของเด็กพร้อมแล้ว skill แต่ละคนไม่เหมือนกัน ถ้าจะเริ่มใช้เรื่องของ information ไอเนี้ยสำคัญมากเลย Digital Transformation แต่ต้องทำแบบเข้าใจในแต่ละ development แล้ว ดิจิทัลก็แทรกเข้าไป ไม่ต้องรีบ ถ้าเราดู ในช่วง ห้าหก ปีที่ผ่านมาเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับคนไม่เปลี่ยน เราเปลี่ยนคิดอย่างนี้นะ หนังสือพิมพ์ไปแล้วนะครับ นิตยสารไปแล้วคือ คือมันไม่มีทางเลือกอะ ถ้าไม่เปลี่ยนก็คือไม่มีการแข่งขันมันไม่ได้เหมือนแบบเดิมแล้วว่าการศึกษาคือต้องไปโรงเรียนมันไม่ใช่ เด็กที่เกิดใหม่ในแต่ละปีอะมันน้อยลงเรื่อยๆ จากเมื่อก่อนล้านหนึ่งตอนนี้เหลือเจ็ดแสนไม่ถึงเจ็ดแสนแล้วเนาะ ผมถามว่าจะเอานักเรียนที่ไหนเข้าโรงเรียน ท่านจะจัดโรงเรียนยังไง มันไม่มีทางอีก สี่ห้า ปีข้างหน้า ท่านจะทำยังไง นี่คือสิ่งที่ ไม่เปลี่ยนก็อยู่ไม่ได้ ผมเชื่อว่าทุกโรงเรียนในประเทศไทยออกแบบได้ ถ้าคุณเชื่อ ว่ามันทำได้ ผมเชื่อว่ามีโรงเรียนไม่ต่ำกว่า สองพัน โรงที่ดีมาก แล้วเป็นโรงเรียนแนวใหม่ ดีกว่าฟินแลนด์ ผมพูดคำนี้เลยนะครับ ดีกว่าฟินแลนด์ด้วย อาจารย์เหล่านี้ไม่ได้ไปจบเมืองนอก ท่านออกแบบได้ ท่านเรียนรู้ได้ ถ้าทำให้โรงเรียนเหล่านี้ลุกขึ้นมา เขาจะออกแบบระบบการเรียนรู้แบบใหม่ ที่ตอบสนองโจทย์ของคนไทย แล้วดีกว่าประเทศอื่นๆทั่วโลก
เวลาเราพูดถึง Digital Transformation เนี่ยทุกคนจะมองที่เทคโนโลยีใช่ป่ะ แต่จริงๆมันไม่ใช่ตัวประกอบตัวเดียวสำคัญเพียงอันเดียวไม่ใช่ ปัจจุบันนี้เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ เริ่มมีการซื้อขายที่ดินบนโลกเสมือนกันแล้ว ในเว็บไซต์บางเว็บตอนนี้เขาเปิดขึ้นมาให้เราเข้าไปจองที่ดินทำห้างสรรพสินค้ากันบนนี้ แล้ว Facebook เตรียมจะออก สกุลเงินของตัวเองที่สามารถจับจ่ายใช้สอยได้บนโลกเสมือนนี้ เอาแล้วสิ เอาแล้วสิ เพราะฉะนั้นนี่เป็นตัวดิจิตอลที่จะเข้ามาเปลี่ยน การจะเปลี่ยนเรื่องของ Digital Transformation เนี่ยไม่ใช่เปลี่ยนที่เทคโนโลยีอย่างเดียว สิ่งที่สำคัญสำหรับการศึกษาคือเปลี่ยนที่กระบวนการแนะแนวการเรียนรู้ จะต้องออกมาให้เด็กเรียนรู้ให้รู้จักตัวตนของตัวเองก่อน ว่าจะต้องไปทำอาชีพอะไร แต่การที่จะให้เด็กมองว่าทำอาชีพอะไร อันนั้นไกลไปอีก ถอยกลับมานิดนึง ให้เด็กมองว่าตัวตนเนี่ยสนใจงานประเภทไหน เพราะฉะนั้นพอมาเป็นงานประเภทไหนปั๊บเนี่ยเด็กเขาจะค่อนข้างคุ้นชินมากกว่า เพราะยุคนี้ต้องยอมรับนะ อาชีพต่างๆเปลี่ยนแล้ว เทคโนโลยีทำให้อาชีพต่างๆหลายอาชีพหายไปแล้ว และอาชีพใหม่ๆก็เกิดขึ้นมาเยอะมาก จริงๆให้มองย้อนกลับไปในอดีต คุณครูที่จบมาใหม่ๆเนี่ยก็เหมือนพวกฝึกสอนน่ะเขาไม่สามารถจะลงมาแล้วหยิบแล้วสอนเป็นเลย เพราะฉะนั้นจะต้องมีการเทรนในห้องเรียน นั่นหมายความว่าจะต้องมีการนิเทศการสอนเรื่องของการใช้เทคโนโลยีและก็การสอนออนไลน์กันตั้งแต่เบื้องต้น ถ้าเราไม่นิเทศเราปล่อยให้ครูบุฟเฟ่เนี่ยไม่มีทางเป็นไปได้ ถ้าเรามีมาตรฐานตรงนี้แล้วปั๊บเนี่ยลงเป็นภาระของโรงเรียนหรือหน่วยพัฒนาครูต้องจัดการให้เกิดกับครูก่อน เมื่อคุณครูเกิดโรงเรียนก็ไปทำตัวนี้ให้เกิดกับเด็กอีก ถ้าคุณครูรู้เด็กรู้จะเรียนออนไลน์หรือจะเรียนอะไรไม่ว่าเป็นวิชาไหนก็ตาม มันไปได้หมด เพราะฉะนั้นไอ้กระบวนการนี้มันจะเป็นกระบวนการที่ใช้ได้กับทุกเรื่องที่จะพัฒนาหรือปฏิรูปประเทศครับ
จากอนาล็อกมาเป็นดิจิตอลเนี่ยเป็นยุคหนึ่งที่เราเปลี่ยนผ่านประมาณ สิบถึงยี่สิบ ปี จากดิจิตอลเนี่ยไปยุคต่อไปใครรู้บ้างครับว่ามันคือยุคอะไรสำหรับผมเนี่ยเท่าที่ผมรู้มาแล้วกันนะครับสำหรับยุคต่อไปหลังจากดิจิตอลเนี่ยเราเรียกว่ายุคควอนตัมควอนตัมคอมพิวเตอร์เนี่ยจะเร็วกว่าคอมพิวเตอร์ปัจจุบันเนี่ยประมาณร้อยล้านเท่าท่านลองคิดดูว่าสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ในปัจจุบันเนี่ยคอมพิวเตอร์อาจจะแก้ไขได้ยากในปัจจุบันเนี่ยในอนาคตคือแก้ไขได้หมด แก้ไขได้หมดแล้วเราจะปรับตัวยังไง เราจะปรับตัวยังไงกับสถานการณ์โลกในอีกสิบปีข้างหน้าที่เรายังไม่รู้เลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ผมว่าห้องเรียนของของไทยเนี่ยน่าจะมีสิ่งเหล่านี้ที่เฉพาะเจาะจงเลย เช่นเราบอกว่าเราอยากจะพัฒนาเรื่องของ critical thinking เรามีห้องเรียนเป็น critical thinking เลย level หนึ่ง level สอง level สาม สิ่งที่เราเติมให้เด็กในตอนนั้นเนี่ยคืออะไร ผมว่าสิ่งที่เทคโนโลยีเปลี่ยนแต่ว่าสิ่งสิ่งที่จะไม่เปลี่ยนเนี่ยเราพิสูจน์กันมาแล้วในช่วงโควิดเนี่ยคือเรื่องของอ่า relationship คือเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างครูกับเด็ก เราจะจำครูคนไหนได้ คือครูที่ใส่ใจกับเรา ครูที่เราชอบ เราจะชอบวิชานั้นก็ต่อเมื่อชอบครูด้วย คือผมว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นอะไรที่ ยังคงเป็นความจริงอยู่ ยังคงเป็นความจริงอยู่ นอกจากที่คืออันนี้พูดถึงในห้องเรียนเนาะแต่จริงๆแล้วเด็กเขามีความสามารถความสนใจที่หลากหลาย บางทีก็อาจจะไปเกิด inspiration จากข้างนอกก็ได้กลับเข้ามาในห้องเรียน ตอนนี้โลกของดิจิตอลโลกของการทำงาน โลกของ สิ่งที่เราเกิดขึ้นอยู่ปัจจุบันนี้มันไม่จำเป็นที่จะต้องมาอยู่ในแค่ในห้องเรียนอย่างเดียว แต่ว่า สิ่งที่เป็น key เนี่ยผมอยากจะยกตัวอย่าง สามคำคำแรกคือคำว่า inspiration ผมว่าการที่เราทำให้คน inspire ได้เนี่ยเขาจะไปต่อยอดด้วยตัวเองได้ เรื่องของ self learning self regulation ที่เขาอยากจะไปเรียนรู้ด้วยตัวเองเนี่ยมันจะมา คำที่สองคือเรื่องของคำว่า interest inspiration แล้วก็ไปสู่ interest ที่เขาอยากจะไปจริงๆผลักดันในส่วนที่เด็กอยากจะทำ จริงๆ ไปทางไหนก็ได้ แล้วไอ้ skill ของการ learning เนี่ยมันจะติดตัวเขาไปในอนาคต แล้วคำที่สามก็คือ motivation เมื่อเขาอยากจะเรียนแล้ว motivation ในการเรียนเนี่ยมันตามมา resource มีอยู่ทั่วทั่วโลก เราสามารถที่จะให้เขาไปไป พัฒนาตัวเองตรงไหนก็ได้
ถ้าเราจะปรับเปลี่ยนกระบวนการการศึกษาเนี่ยนะครับ คงต้องดูในเรื่องของนโยบายทางเลือก การออกแบบโรงเรียน การออกแบบห้องเรียน แต่ต้องยืนอยู่บนความแตกต่างของเด็ก
เรื่องของความเท่าเทียม ถ้าเกิดชุมชนที่มีการเข้าถึงไม่ได้เนี่ยเพราะฉะนั้นหน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ยคงจะต้องมีการพิจารณาเรื่องการจัดสรรทรัพยากรเข้าไปสนับสนุน
เรายังเตรียมตัวไม่ทันนะครับ เรายังเตรียมครูไม่ทัน เรายังเตรียมเด็กไม่ทัน คุณครูเองก็ยังไม่เข้าใจว่าการเรียนการสอนออนไลน์ที่แท้จริงที่จะมีประโยชน์จะต้องทำอย่างไร เพราะทุกคนก็ทำตามตัวชี้วัด ดังนั้นจึงเป็นภาระประดาประดังมาที่นักเรียน นะครับ นักเรียนไม่พอมาที่ผู้ปกครอง
ทางโรงเรียนตชดเนี่ยไม่ได้นะครับเข้าถึง Digital Transformation นะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะ โรงเรียนบ้านแม่กองคี จากอุ้มผางเนี่ยเดินทางประมาณครึ่งวันครับ ยากมากเลยที่เทคโนโลยีที่ดิจิตอลเนี่ยหรือระบบอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะเข้าไปถึงตามโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนพวกนี้ครับ